สวัสดีครับฮ่าฮ่าฮ่า นี้ผมก็จะมา สอนวิธีการปั้มเลเวลสัตว์นะครับ คือการฟักไข่สัตว์นั่นเองนะครับ ในการปั๊มสัตว์นะครับ เวลาเราอัพสัตว์ไป เลเวลมันสามารถเต็มได้นะครับ เลเวลมันตันได้เราอัพอัพอัพไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถอัพได้อีกนะครับ เลเวลจะตันเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เราต้องจับสัตว์ชนิดเดียวกันครับ มาสองตัวคือตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ อันเนี้ยที่มันเขียนว่า female female ก็จะเป็นตัวตัวเมียนะครับ ส่วน male ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันก็จะมี หัวใจนะครับ สีชมพูขึ้นอย่างนี้นะครับคนละตัวนะครับ อ่า แล้ววิธีการ ที่จะฟักไข่นะครับ ต้องใช้อุณหภูมินะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็ใช้อุณหภูมิอุ่นๆหรือร้อนนะครับ ถ้าคุณยังไม่มี Air Condition นะครับ คุณก็ใช้พวกแคมป์ไฟหรือว่าเตาไฟเตาผิงอะไรครับ ใส่ครับตั้งเยอะๆ แล้วก็เอาไข่ไปฟักตรงนั้น แต่ว่านะครับ ผมแนะนำเป็น Air Condition จะดีมากกว่านะครับ จะ ฟักไข่ได้เร็วกว่าพวกแคมป์ไฟพวกอะไรครับ วิธีตั้ง Air Condition นะครับ ก็ตั้งเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ สายไฟแล้วก็ อ่าเอาไลน์นะครับ เครื่องเครื่อง Air Condition นะครับ เวลาเราตั้งนะครับ แอร์มันจะหันไปด้านขวาของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาเราตั้งเราต้อง ดูมุมว่าเราจะตั้งไปทางไหนนะครับ นี่นะครับ ผมจะตั้งให้แอร์มันหันมาทางเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ผมใช้ Air Condition จำนวน อ่า เท่าไหร่เนี่ย หกครับ ผมจะใช้หก ไม่ใช่หกทีแปดครับ ผมจะให้มันหันมาทาง อ่าขวาผมก็ต้อง มีหมอบมาทางซ้ายมัน ขึ้นไปทางหัวมันครับ ครับ แล้วก็ตั้งครับ อีกอันหนึ่ง นี่นะครับ ผมว่าอุณหภูมิที่ก็สามารถที่จะฟักไข่ได้แล้วนะครับ ฟักไข่หนึ่งฟองจะกี่ฟองก็ได้ครับ ก็ ลองทำตามนี้ดูครับ และ นะ วิธีที่จะ ทำให้มันออกไข่ก็คือ จับมันมาอยู่ใกล้ๆกัน และเป็นที่แคบๆนะครับ ไม่ให้มันเดินหนีไปไหนได้นะครับ ผมจึงสร้างเป็นกรงขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาเรลลิ่งเนี่ยมาตั้งตั้งตั้งกั้นไว้นะครับ ถ้าสัตว์เล็กนะครับ แล้วก็สร้างอันเล็กๆก็ได้ ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ครับ พวกทีเล็กพวกอะไรนะครับ ก็ เอาช่องใหญ่ๆครับเนี่ย ตั้งนะครับ ไม่ให้มันเดินหนีออกไปไหนได้ เพราะเวลาเราจะ ทำให้มันผสมพันธุ์กัน มันจะเดินนะครับ มันจะเดินรอบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นนกนะครับ มันก็จะไม่บินนะครับ มันจะไม่บิน โอเคครับ ผมจะสาธิตเลยแล้วกัน ข้อดีของการฟักไข่ก็คือ อ่า เราสามารถที่จะเอาลูกมันมาอัพเลเวลได้เรื่อยๆนะครับ ให้มันเลเวลสูงๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปต่อสู้กับ อ่า ศัตรูนะครับ โอเค อันนี้ยังอัพเลเวลได้อีก แนะนำให้เป็นเลเวลที่ max แล้วนะครับ ที่มันเต็มแล้ว อันนี้มันยังไม่เต็มครับ แต่ผมแต่ผม มาฟักไข่ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็เอามันมาจอดนะครับ ใกล้ๆกันก่อน ผมจะใช้ บีเวอร์ นะ ในการฟักให้ดู ปึ๊บครับ ให้เรากด E ค้างไว้นะครับ แล้วกด enable wandering นะครับ สอง ทั้งสองตัว แค่นี้แหละครับ เห็นไหมว่ามันจะเดิน นี่แหละ เราก็รอมันครับ S นะครับ มันจะได้ไข่แล้ว โอเค ได้ไข่ออกมาแล้วนะครับ ไข่อยู่ไหน เราต้องรีบไปเก็บไข่นะครับ เพราะว่ามันมีขีด ขีด ถ้าเป็นสัตว์พวกนี้มันไม่สามารถออกไข่ได้ หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะครับ มันไม่สามารถออกไข่ได้ แต่มันเป็น มันจะท้องได้นะครับ เนี่ยก็เหมือนกับไข่นะครับ เนี่ยมันจะท้องได้ แล้วก็ทาไอ้ถ้าขีดมันออกมา ขีดมันเต็ม มันก็จะ คลอดลูกออกมานะครับ ตัวเล็กๆ กับสัตว์ ที่เอาลูกเป็นตัว มันเดินแบบเด็กแรปมากเลยอ่ะ คุณเวอร์ครับ ผมขอให้คุณออกมาก่อนได้ไหม เออ ป้าบ ปึ๊บ ออกมาแล้วบีเวอร์เล็ก จะไปไหนครับ ต้องกด E แต่มันครับ กดจับ เฮ้ย กดไม่โดน ปึ้ง ตัวเมียตัวผู้ ไม่รู้ครับ เบบี้ ชื่อตัวเมียตัวผู้เนี่ย เอาตามมานี่ก่อน ตัวเล็กนิดเดียวอะลูกมัน ครับเจ้าบีเวอร์นะครับ เวลาออกมาแล้วนะ เราจะปล่อยให้มันไม่เฉยไม่ได้ครับ มันจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยัดอาหารให้มันครับ บีเวอร์มันชอบกิน ผลไม้เมโจเบอรี่ครับ มันก็ ยัดเมโจเบอรี่ให้มันแล้วกัน ตัวไหนอ่ะ เออ มีเยอะครับ นี่ครับ มันจะหิวเร็วมากครับ เมโจอยู่ไหนละ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ว่าน้ำหนักมัน มันจะใส่ได้ไม่ ไม่ ไม่เต็มที่นะครับ ตอนมันเล็กๆ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันครับ ต้องให้แบบน้ำหนักเราสามารถใส่เมโจเบอรี่ใส่อาหารได้พอมัน เรารู้ว่ามันกินอาหารแล้วอาหารจะไม่หมดแล้วมันจะไม่ตายก่อนครับ พูดอาจจะงงๆ <laughs> นะครับ ใส่อาหารให้มันครับ ไม่ต้องไปกดรีโมท use item ให้มันนะครับ มันจะกินเอง แค่เรา ให้อาหารไม่หมด ไม่หมดจากตัวมันครับ แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไร ไปไปก่อน ครับ มาผสมพันธุ์ตัวนี้เลย
ผมยังไงคะ
ปั๊มปั๊มครับ ปั๊มปั๊มให้มัน ตึมตึมตึม อ้าว
ไม่มีเมียเหรอ
มีเมียดิ มีตัวผู้ตัวเมีย อะไรครับ Double Wondering นี่หนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัวครับ เขียนว่า หัวใจมันเริ่มเต้นตุบตับตุบตับตระปับปับละ หัวใจก็จะขึ้นเหมือนกัน แต่การฟักไข่ครับจะไม่เหมือนกัน นะฮะ คราวนี้ไม่มีทางได้ออกหรอก ปั๊มปั๊ม ไหนไหนหลบไปหน่อยจะเอาไข่ไข่ของแก หลบไปดิ มีเทเลอร์เอ๋ย เราจะทิ้งไข่ไว้นานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะ เลือดเลเวลก็จะลดนะครับ พี่ครับ โอเค นะครับจะเห็นมันว่า มีขีดนะครับ ออร่านะครับ แดงๆตรงนี้ เจ้านายจะออกไม่ให้ออก ขวางทางอีก แล้วก็มาตรงนี้ครับแล้วก็ drop drop ไข่ครับของมัน มาลงตรงนี้เลยนะครับ จะกดกินนะครับ อย่ากด use item นะครับบางคนลงกด use item ไม่ใช่ครับกด drop item ครับ ปึ๊บโอเค เห็นมันมีออร่าแดงๆออกมาครับการกำลังกำลังฟักไข่ สีเหลืองนะครับมันจะลดลง ขีดสีเหลือง ที่ลดลงมันจะเป็นการฟักไข่ออกมานะครับ แสดงว่าไข่เนี่ยได้ฟักออกมาแล้วส่วนขีดสีแดงเป็น ขีดเลือดนะครับขีดความอุดมสมบูรณ์ชีวิตของมัน ถ้าขีดสีแดงลดเนี่ยแสดงว่า เลเวลก็จะลดตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าขีดสีแดงลดจนหมดหมดก่อนขีดสีเหลือง ก็แสดงว่าไข่จะตายเลยครับไข่ นะครับ ที่มันที่มันขีดสีเหลืองลดเร็วเพราะว่าผมทำอุณหภูมิได้ได้ดีครับพอดี มี air condition หลายตัว อ่า ตัวมันจะฟักออกมาละ เพราะ แตก น่า เป็นไอเทเลเบิร์ดเล็กเอ้ยออกมาก็เลเวลแปดสิบเอ็ดแล้วครับเลเวลสูงอยู่นะครับ ขนาดผมแม่มันยังไม่ได้ เลเวลตันเลย ครับผมต้องกด จับจับดิจะจับ โอเคจับละ เลเบิร์ดเล็กเอ๋ย ตัวนี้ครับเราก็ยัดเนื้อครับให้มัน อ่ายัดเนื้อไปมันจะกินเร็วมาก ต้องคอยป้อนเนื้อครับ ยัดเนื้อสักประมาณ ไม่เกินสิบรอบครับแล้วก็ยัดทิ้งไว้ครับแล้วมันก็จะโตเองครับ ถ้ายัดต่ำกว่านี้มันก็อาจจะตายได้ จะมีขีดขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เป็น บีเบอร์เริ่มโตๆขึ้นละ จากตัวกระติดเดียว <coughs> อาหารเยอะครับสามารถทิ้งไว้ได้เลย ตามมาสิ ตามมาทางนี้ ไม่ยอมตามมาเลย เป็นตัวเดียวได้สองตัว เออนี่แหละ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งครับ เราสามารถใส่อาหารของเบบี้ได้นะครับ นี่เป็นอาหารที่กินพืช โดยใช้เบอร์รี่สี ฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ อย่างละยี่สิบ ครับก็คราฟไป อะไรเนี่ย อันนี้อาหารสำหรับจะกินเนื้อนะครับ อ้าวกระตุกกระติกเข้าไป <coughs> โอเค ครับ เราสามารถที่จะเอาอาหารพวกเนี้ยไปให้เบบี้ยัดเบบี้ได้ อันนี้ไปกินแทนแล้วกัน ช่วยให้มันโตเร็วกว่านะผมว่านะครับเนี่ย baby food เอาไปเลย กินพืช กินเนื้อไปไหนละ ตัวเล็กไปไหนละ ตัวเล็กไปไหนแล้ว เอาตัวเล็กไป อ๋อ ไปอยู่กับนู่น แหมคิดว่าเป็นแม่ตัวเองได้ไงเนี่ย อืม เดินอีก เดินอีก อ้าว อาหารแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ จึงจะเติบโตได้เร็ว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอใครที่สนใจติดตามรับชม อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ในเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆล่าสุดนะครับ